บิณฑ์เคลื่อนไหวแล้ว พูดถึงเงินบริจาค ลั่นใครทำชั่วได้ชั่ว หลังโดนเสี่ยโป้แจ้งจับ บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เคลื่อนไหว พูดถึงเงินบริจาค ลั่นเงินบริจาคเป็นเงินบริสุทธิ์ ใครทำดีได้ดี ใครทำชั่วได้ชั่ว หลังโดนเสี่ยโป้และสันทนะแจ้งจับหลังกลายเป็นกระแสดราม่าระหว่างเสี่ยโป้อานนท์กับดาราจิตอาสาบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์หลังเสี่ยคนดังกล่าวได้ออกมาแฉปมบิณฑ์ขอให้ช่วยบริจาคเงิน 10 ล้านบาท เพื่อซื้อเสื้อสีชมพูในโครงการของโรงพยาบาลศิริราช ก่อนเรียกร้องให้ตรวจสอบเงินบริจาคของบิณฑ์ทั้งหมดเรื่องราวบานปลายมาถึงขั้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 14 ธันวาคม เสี่ยโป้และนายสันทนะเข้าแจ้งความกับกองปราบให้เอาผิดกับบิณฑ์ใน 4 ข้อหา รวมถึงความผิดที่เกี่ยวกับการแอบอ้างสถาบันเพื่อประโยชน์ส่วนตัว หลังได้รับข้อมูลการเปิดรับบริจาคเงินเพื่อจัดทำเสื้อสีชมพูไปแจกจ่ายให้กับประชาชนล่าสุดหลังจากเสี่ยโป้และนายสันทนะไปแจ้งความในส่วนความเคลื่อนไหวของบิณฑ์ได้โพสต์ไลฟ์เฟซบุ๊กช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนแถวสมุทรปราการโดยใส่เสื้อสีเหลืองและช่วงหนึ่งในการไลฟ์บิณฑ์ได้พูดขึ้นมาว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่อากาศขมุกขมัวอากาศเป็นยังไงไม่ทราบจากนั้นในช่วงท้ายของการไลฟ์ช่วยเหลือดาราจิตอาสาได้กล่าวว่าเงินบริจาคเงินบริสุทธิ์ที่คนตั้งใจให้นำมามอบให้กับคนป่วยเหมือนกับตนเรื่องเงินบริจาคอะไรก็แล้วแต่เป็นเงินที่บริสุทธิ์ที่คนให้พร้อมจะช่วยเหลือใครที่เป็นอะไรยังไงทั้งคนที่โดนน้ำท่วมและไม่ท่วมยืนยันแม้แต่บาทเดียวตนก็ไม่คิดที่จะทำโดยตนตระหนักในใจตลอดเวลาว่าทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยศักดิ์สิทธิ์จริงและมีจริงใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่วเราต้องมีคุณธรรมและสัจธรรมขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด